ดวงความรักของคนลัคนาราศีกรกฎ เป็นช่วงเวลาของคนโสดที่จะมีโอกาสดีๆ ได้พบเจอคนที่ใช่คนที่โดนใจค่ะ แต่รูปแบบที่คุยกันจีบกันอาจจะไม่ได้มาในเชิงรุก หรือเชิงคุยหวานหวือหวา ความสัมพันธ์อาจจะไม่คืบหน้าตามที่คาดหมายไว้สักเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวเดินวิปริต ส่วนคนโสดหมาดๆที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปนะคะ และยังรอคอยเขากลับมาอยู่ โอกาสนี้จะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณได้กลับมา return กับเขาได้ค่ะ เขาอาจจะกลับมาคุยดีกับเราสานสัมพันธ์กับเราก็ได้ หรืออาจจะมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาการเงินที่มีร่วมกันก็ได้ แต่ถ้าหากดวงคุณและเขานะคะ เป็นคู่แท้ต่อกันก็จะกลับมามีความสัมพันธ์ได้ดังเดิม อันนี้ก็ขึ้นกับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว หากบางคู่มีการทะเลาะเบาะแว้งมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความตึงเครียดต่างๆ ในความสัมพันธ์ลดน้อยถอยลงไป จึงเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้นได้ค่ะ